สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นเหมือนเดิมนะครับผม ข่าวสารวันนี้นะครับจะมีในรายของอเซนซิโอนะครับผมที่ว่าเป็นอนาคตของเขานะว่าจะอยู่กับทีมเราหรือว่าจะย้ายออกไปนะครับ โดยตอนนี้ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขานะครับหรือหรือจอร์จเมนเดสนี่เองครับ คือเขาต้องการที่จะให้อเซนซิโอออกจากเรอัลมาดริดโดยเร็ว มีเนื้อหายังไงเดี๋ยวมาตามกันนะครับ รวมไปถึงในรายของกาเบรียล สโลนิน่านะฮะที่เราเคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ผู้รักษาประตูจากชิคาโกไฟเออร์นะฮะอายุน้อยเนาะ ซึ่งตอนนี้ แนวทางทิศทางครับน่าจะ ไปอยู่กับทางเชลซีซะมากกว่าแล้วนะครับผมมีข่าวอัปเดตยังไงบ้างนะฮะใครเป็นคนรายงานเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ รวมไปถึงข่าวที่จะเสริม backup ให้กับคาริมเบนเซม่านะฮะว่าตอนนี้เราจะซื้อใครหรือว่าสนใจใคร หรือว่าเราจะดึงใครมาเป็น backup ช่วยเหลือคาริมเบนเซม่านะฮะเดี๋ยวมาตามกันนะครับโอเคอ่ะ ไปที่กันข่าวแรกกันเลยนะครับผม คนนี้เลยครับผมอาเซนซิโอนะก็คือ อความคืบหน้าของอนาคตอาเซนซิโอนะครับโดยเป็นการรายงานจากสื่อนะฮะสื่อที่มีชื่อว่าการุเซลเดปอติโบนะฮะอันนี้เป็นสื่อสเปนนะ สื่อนี้มีผู้ติดตามประมาณ สามแสน กว่านะก็พอฟังได้นะครับคือผมจะบอกก่อนแบบนี้สื่อนี้ จะถามว่าเราเราจะไม่ค่อยได้ยินแบบ ในข่าวที่ดังๆสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเขาเป็นแนวแบบ เล่นข่าวไปมากนะแล้วก็จะมีข่าวจริงผสมกับข่าว ไม่จริงบ้างมันก็มี <laughs> ปนๆกันไปเนาะแต่ว่า ทางสื่อใหญ่แบบกาเดนาเซนะเขาชอบ retweet นะฮะ retweet ของทาง การุเซลเนี่ยการุเซลเดปอติโบเนี่ยครับขึ้นมาตลอดนะครับผมก็พอฟังพอน่าเชื่อถือได้นะครับโดยเขาระบุว่าจอร์จเมนเดสนะครับผมต้องการหาทีมให้กับมาโกอาเซนซิโอโดยเร็วที่สุดในตอนนี้นะฮะมีทั้งนิวคาสเซิลนะฮะ เอซีมิลานยูเวนตุสและสโมสรอื่นๆในอังกฤษนะครับให้ความสนใจนะครับด้วยอาเซนซิโอยังไม่มีความมั่นใจว่าจะได้ลงเล่น ในจำนวนที่มากนะฮะขนาดไหนโดยความต้องการของเจ้าตัวตอนนี้อยากลงเล่นให้มากขึ้นเพื่อจะ รักษาฟอร์มในการเล่นเพื่อจะหวังไปติดทีมชาติปลายปีช่วย ทีมชาติลุยศึกบอลโลกนะครับผมก็ ตอนนี้อย่างที่รู้กันนะฮะเขาไปช่วยกับ ทาง Nations League ใช่ไหมครับก็ทีมชาติเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้การันตีนะต้องบอกว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าเขาจะไปติดตอนบอลโลกปลายปีนะฮะเขาก็ต้องการตรงนี้นะคือมันออกมาแบบแบบนี้ตลอดอยู่แล้วครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วฮะว่าอเซนซิโอต้องการอ่าแมตช์ที่มากขึ้นต้องการลงเล่นเยอะขึ้นเป็นตัวจริงได้ยิ่งดีนะครับผมแต่คือ มันมันอยู่ที่ตรงนี้แหละเป็นตัวแปรนะอเซนซิโอที่ว่าเราจะหาซื้อปีกขวารายใหม่เข้ามาได้ไหมนะฮะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นจอร์จเมนเดสใช่ไหมฮะคือเป็นเอเย่นคนใหม่ของเขานะคนเก่าเขาก็ปลดไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นคนใหม่ของเขาซึ่งเราก็รู้จักกันดีนะครับคือแต่ตอนนี้เขาไปคุยกับแบบทีมอื่นๆด้วย พยายามหาต้นสังกัดให้อเซนซิโอถามว่ารายชื่อเนี่ยที่เขาให้มานะฮะมีที่ที่เอาเป็นชื่อออกมาเลยนะ มีนิวคาสเซิลใช่ไหมครับมีเอซีมิลานแล้วก็ยูเวนตุส ทุกคนคิดว่า อ่าทีมไหนเหมาะสำหรับเขานะครับเอาเรามาดูกันเป็นทีมนะเอาแค่สามทีมนี่แหละไม่รวมทีมแบบอื่นๆในอังกฤษที่เขาระบุมานะครับถ้าเป็นนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลตอนนี้กำลังจะสร้างทีมใหม่นะฮะก็คือได้เจ้าของทีมใช่ไหมครับเป็น กลุ่มกลุ่มทุนของอะไรนะซาอุหรือเปล่านะที่แบบมาซื้อแล้วก็เป็นรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะฮะน่าจะตอนนี้นะ นั่นแหละฮะเขาอาจจะต้องการเอาอเซนซิโอเนี่ยแหละที่เป็นนักเตะผมยังถือว่าเป็นเกรด A นะสำหรับตัวอเซนซิโอแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับผมผมว่าเอาไปเป็นตัวจริงก็ได้นะ ที่ทาง อ่าไอ้นิวคาสเซิลน่ะเอาไปเล่นกับอแลงแซงแม็กซิแมงอันนี้ผมคิดว่า มันจะแบบมันคนละสไตล์อะต้องบอกกันคนละสไตล์แซงแม็กซิแมงเขาจะแบบวิ่ง speed แล้วก็ใช้ skill ล็อกหลบหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาใช่ไหมฮะแต่อาเซนซิโอเขาจะไม่ใช่แนว speed จะเป็นแนวใช้ทางบอลนะฮะเป็นแนวป้อนจ่ายเป็นแนวเปิดหรือว่าเป็นแนวหักเข้าไปยิงนะฮะนี่เราก็เห็นกันมาบ่อยๆเนาะซึ่งผมคิดว่ามิติเกมรุกของทางนิวคาสเซิลอ่ะเขาจะดีขึ้นเขาจะแบบมีมิติที่เยอะขึ้นนะฮะเวลากองหลังไปปิดตัวนั้นตัวนี้มันจะแบบมันจะแบบ มันเหมือนแบบถ้าปิดตัวนี้อีกสไตล์หนึ่งก็จะโดดเด่นขึ้นมาปิดตัวนี้อีกสไตล์หนึ่งก็จะโดดเด่นขึ้นมาอะไรประมาณนี้ถ้าไปทางนิวคาสเซิลก็โอเคนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนิวคาสเซิลน่าจะให้ค่าเหนื่อยเขาได้เต็ม max เลยนะเรียกเท่าไหร่น่าจะได้นะครับ แล้วก็ไปดูทางเอซีมิลานเนาะเอซีมิลานเนี่ยอันที่จริงเขาหวังอยากเซ็นฟรีนะด้วยแบบนะการเงินนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะทีมจากฝั่งอิตาลีเขาจะ มีปัญหาเรื่องเงินนะฮะตัวเซ็นฟรีเนี่ยเป็นตัวหลักนะเป็นสิ่งหลักเลยที่เขาว่าถ้าเขาได้นะฮะเขาก็โอเคนะครับแต่ มันอยู่ที่เจ้าตัวเรื่องนะฮะแต่ล่าสุดนะมีทางมาเตโอโมเรโตนะครับผมสื่อผู้สื่อข่าวทางฝั่งอิตาลีเนาะอันนี้ก็ tier หนึ่งนะเขาก็บอกว่า อ่าเต็งตอนนี้เป็นเอซีมิลานนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือตอนนี้เขารายงานแค่ฝั่งเดียวไงเขายังไม่ได้ดูฝั่งอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูฝั่งอื่นๆของทีมอื่นๆด้วยว่าใครจะสนใจ อเซนซิโอมากขนาดไหนนะฮะถ้ามันมีหลายทีมมันอาจจะต้องบิดราคาสู้กันหรือว่ามาแข่งที่ค่าเหนื่อยให้กับตัวเขานะครับผมส่วนฝั่งยูเวนตุส ต้องมาดูว่าจะเสียใครไปนะครับผม ก็ทางปีกขวาตอนนี้ไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายูเว่ใช้ใครนะฮะ คือก่อนหน้านี้เขาใช้เฟเดริโก คิเอซ่าใช่ไหมครับก็เจ็บยาวไปเลยนะคิเอซ่าตัวนี้ผมว่าเก่งมากนะครับ แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ใครนะฮะแต่ถ้าเอาอเซนซิโอไปผมก็คิดว่าเล่นได้นะไปเล่นทางฝั่งอิตาลีผมว่าเล่นได้นะยูเวนตุสก็ดีนะฮะเป็นทีมชั้นนำเป็นทีมเอ่อทีมใหญ่ทีมหนึ่งนะฮะในอิตาลีเนาะ ก็อยู่ที่เขาเลือกสุดท้ายก็วนมาอยู่ที่เขาเลือกนะฮะว่าเขาจะเลือกไปอยู่กับทีมไหนนะครับสำหรับอเซนซิโอเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาตามข่าวนะครับแต่แนวโน้มนะต้องบอกก่อนนะหลายคนที่ชอบอเซนซิโอต้องบอกว่าให้ทำใจไปก่อนนะครับผมมีแนวโน้มมากที่จะออกจากเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขาไปคุยกับเอเย่นละจอร์จเมนเดสว่าอยากจะย้ายนะครับอันนี้คือเขาคุยกันแบบลงตัวแล้วว่าย้ายน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ โอเคครับผมไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับในรายของกาเบรียล สโลนีน่านะครับอันนี้เอ่อหลายๆคนก็ ช่วงเดือนเดือนที่แล้วนะฮะจำได้ไหมที่แบบมีข่าวว่าเราสนใจเจ้าหนูคนนี้นะผู้รักษาประตูของชิคาโกไฟเออร์นะครับผมที่อยากเอามาเสริมทัพแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอามาลงชุดกาสติยาหรือมาเป็น backup นะครับด้วยมีข่าวว่าลูนินก็จะย้ายแบบยืมด้วยนะครับผมโดยนะครับ มันเป็นการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งนะเขาระบุว่า อัปเดตล่าสุดของกาเบรียล สโลนีน่านะในตอนนี้ กับเชลซีใกล้จะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูมากที่สุดนะฮะ พวกเขากำลังผลักดันหลังจากข้อเสนอของเรอัลมาดริดถูกปฏิเสธไปนะครับการเจรจากำลังดำเนินการกับเชลซีและข้อตกลงคาดว่าจะเสร็จสิ้นในไม่ช้าโดยทางชิคาโกไฟเออร์เรียกค่าตัวของสโลนีน่าอยู่ที่สิบล้านยูโร สำหรับการปล่อยตัวนะครับโอ้โหก็สูงเหมือนกันนะอายุสิบแปดนะฮะที่ผมไปดูแบบโปรไฟล์เข้ามานะอายุสิบแปดใช่ไหมครับผมเป็นแบบอ่า wonderkid ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ผมคิดว่าเชลซีซื้อไป ไม่น่าจะเอาเป็น backup น่าจะปล่อยยืมนะฮะหนึ่งอายุน้อยนะครับคือผมไปฟังไอ้ผมผมไปฟังดิไม่ไปฟังเลยไปฟังทางแบบอ่าแฟนๆหรือว่าไปฟัง channel ของเชลซีมานะเขาก็บอกว่า เชลซีอ่ะ คาดว่าคนนี้เหมือนนิวจะให้เหมือนนิวกุกตัวนะฮะผมก็ซื้อมาตั้งแต่ตอนอ่าตอนอายุน้อยๆกุกตัวก็เขาซื้อมาตอนอายุสิบเก้าแล้วก็ปล่อยให้กับทางแอตเลติโกมาดริดยืมนะครับคนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแนวทางเดียวกันนะสำหรับสโลนีน่าเนาะซึ่งตอนนี้คืออย่างที่ผมบอกที่ผมเอามาเล่าคือเราเคยเข้าไปบิดราคาสู้กับเขาแต่ ทางชิคาโก้เขาไม่โอเคนะครับเขาก็ตัดเราออกจากระบบไปเลยนะฮะหรือก็เหลือเหลือเต็งแค่เชลซีทีมเดียวแล้วก็เชลซีน่าจะใกล้ที่จะได้แล้วเร็วๆนี้นะครับผมก็บางคนก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คิดแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมต้องบอกว่าแบบนี้นะ จะไม่เกี่ยวอะไรกับในรายของลูนินลูนินมีความประสงค์ที่จะย้ายอยู่แล้วนะครับผมเขามีความประสงค์ที่จะย้ายแบบยืมตัวนะแบบต้องบอกว่าแบบยืมตัวนะฮะอยู่แล้วนะครับผมอันนี้แหละครับคือถึงเราจะซื้อคนนี้หรือไม่ซื้อผมคิดว่าทางลูนินก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไปสูงอยู่นะครับแต่เราไม่ปล่อยขาดแน่นอนลูนินเป็นอนาคตของเราในระยะยาวนะฮะถ้ากุกตัวแบบฟอร์มตกหรือว่ากุกตัวแก่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมไปกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผม คนนี้เลยนะใครจำกันได้ไหม บอค่ามายาราวนะครับผม เป็นรายงานจากอาร์สนะครับสื่อสเปนนะครับระบุถึงการเสริมทัพในตำแหน่ง backup นะ ตัวเป้าอย่างคาริมเบนเซม่านะครับอาร์สบอกว่า ในตอนนี้เรอัลมาดริดนะฮะกำลังโฟกัสการเสริมทัพในแนวรุก หลังจากปิดดิวรูดิเกอร์และชัวมินี่สำเร็จนะครับทีมต้องการผู้ช่วยในตำแหน่งของคาริมเบนเซม่านะฮะด้วยเจ้าตัวตอนนี้ถึงฟอร์มยังคงที่นะ แต่คาดว่าจะไม่สามารถเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีได้ทุกเกมแล้วนะครับในอนาคตเนาะก่อนหน้านี้นะครับทีม สนใจกราเบียลเชซุสของแมนซิตี้แต่ก็พลาดเนื่องด้วยโควต้า non อี ยู นะครับผม และในขณะนี้มีความมีการควานหานักเตะนะฮะในตำแหน่งหน้าเป้าต่อไปนะครับคือยังไม่ปักปักใจหรือว่าปักหลักที่จะเอาทางมายอเรามานะต้องบอกกันแบบนี้นะครับผม มี ความต้องการที่จะหาหน้าเป้าต่อไปแต่ถ้าหากสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่มีใครมาจริงหรือไม่ได้ซื้อใครนะครับก็จะมีสอง option สองตัวเลือกนะครับผมที่จะเอามาเป็น backup คาริมเบนเซม่าครับก็หนึ่งบอกค่ายมายอเรานะฮะคือตอนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเขาถูกปล่อยให้กับทางเลบันเต้น่าจะเป็นเลบันเต้นะครับผมนั่นแหละฮะคือตอนนี้น่าจะหมดสัญญาแล้วถ้ากลับมาแล้วคือถ้าไม่ได้ซื้อใครจริงใน backup น่าจะเป็นหนึ่งคนที่จะเอาขึ้นมานะครับผมมาเป็น backup นะของคาริมเบนเซม่าและอีกคนหนึ่งคือเจ้าหนูควนมี่ลาทาซ่านะครับจากชุดกาสติยานะครับผมสองคนนะฮะมีสองคนแต่ผมคิดว่าแฟนๆเรอัลมาดริดน่าจะอยากให้เจ้าหนูลาทาซ่าขึ้นมาใช่ไหม นะเป็นผมเป็นหนึ่งคนในนั้นนะฮะที่คิดแบบนั้นเหมือนกันผมคิดว่าเจ้าหนูนี่ดูเหมือนจะมีของอะคือรูปร่างลักษณะแล้วก็ด้วยสไตล์การเล่นนะผมคิดว่าอยากเห็นอยากเห็นจริงๆนะอยากเห็นในชุดใหญ่นะครับแต่บอค่ามายอเราเนี่ยก็คือห่างหายจากทีมเราไปนานแล้วปล่อยให้กับโรม่ายืมปล่อยให้กับทาง เลบันเต้ยืมมันก็ เราก็ไม่ได้เห็น ความคืบหน้าของเขามานานแล้วเหมือนกันนะครับผมนั่นแหละแต่ถ้าเจ้าหนูลาทาซ่าขึ้นมานะผมคิดว่าแฟนๆชอบนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะได้ซื้อใครหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ซื้อก่อนนะถ้าได้ซื้อมาก็ อ่าสองคนที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมานะครับผมโอเคไปที่แถมข่าวนะครับอันนี้เป็นของทางทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมหลายคนถามมานะคุโบะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำอ่าตอนนี้จะกลับมาไหมหรือว่าจะมาเป็น backup ไหมอ่ามีเป็นรายงานนะฮะจากโกเอสปัญญานะครับสื่อสเปนเหมือนกันนะครับผมเขาก็บอกว่าทาเคฟุสะคุโบะนะครับมีแนวโน้มที่จะถูกปล่อยยืมหรือปล่อยขาดนะครับผม มีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับแต่ทางเรอัลมาดริดมองว่าถ้ามีการปล่อยขาดจริงๆหรือว่ามีทีมที่เข้ามาซื้อในราคาที่เหมาะสมหรือว่าทางเรอัลมาดริดโอเค เขาจะ ใส่ออปชั่นซื้อกลับอย่างแน่นอนในรายของคุโบะนะครับผมโอ้โหหลายคนอาจจะผิดหวังนะครับชื่นชอบในนักเตะญี่ปุ่นรายนี้นะฮะก็คือมาเล่นกับทีมเราได้ไม่กี่แมตช์เองก็ปล่อยยืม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  แต่ถ้ามันมีข่าวแบบนี้ออกมามันมีแนวโน้มว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอันเช่นะครับคืออย่าไปด่าอันเช่นะคืออันเช่เขาทำ ทำผมว่าเขาตัดสินใจหรือว่าทำอะไรมันมันดีที่สุดสำหรับทีมอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าจะคนจะชื่นชอบคุโบะอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาไม่มีอะไรก็ปกตินะครับแต่ว่าถ้าจะไปว่าให้อันเช่ว่าโอ้โหทำไมไม่เอามาว่าทำไมไม่เอาเป็น backup ว่าไปซื้อมามันเปลืองเงินอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่เหมาะสมเนาะแต่ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุโบะปล่อยเป็นขาดจริงๆนะปล่อยขายไปเลยอ่ะ ก็จะซื้อเอ้ยก็จะมี option ซื้อกลับได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับข่าวสารวันนี้นะฮะจะมีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันใหม่นะครับขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนัดกาสติยาข้างบนนี้นะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับจะได้มียอด sub จะได้มีแฟนๆเยอะๆนะครับจะได้มาคุยกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ